ว่าซั่นซะ ส่ำเฮือนมีฮอดป่องเยี่ยม เจ้าสิถ่ายมุมใดให้มัน ช่างเพิ่นก็ตัดได้ดี ตัดง่าย
ช่องป่องทางนั้นใส่บ่นี่
ใส่
กันแมว แมวขึ้นมาเนาะ
บ่
สีมืออยู่เนาะ
แม่น ปลายมันโล่งเลย คนก็ขึ้นบ่ได้ดอก ปลาให้มันระบายอากาศนี่นะ นั่นก็ บ่าวบอสแฮงอยากให้ปะทางนี้พร้อม เราว่า <laughs> แต่ว่าบ่าวลีว่าบ่ปะดอก มันหลายบ่อนปะอยู่เนาะ ไอ้คำไพ
แม่
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
ทำตัวนี้เก็บใส่เนาะ มันจังบ่อันนั้นเด้
ก็คักอยู่ได้ครับ อย่า ตัดรถ ตัดรถ แล้วแต่เจ้าตัดรถ เพราะมันหลายแนวใช้อยู่เนาะ
ฮะ
มันบ่เสียดอก มันบ่เสียหายดอก มันหลายแนวใช้
แม่น มัน
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเป็นคลิป
ขับอยู่แล้ว
นี่กะถ่ายพี่น้องเนาะ ถ่ายอีกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรอยู่พี่น้องเนาะ มันทุกอย่างมันได้แบบสังกะสอกกะสีเฮามันกะ
โอเค
แข็ง และก็สามารถเฮ็ด ช่างก็เฮ็ดสบายว่าซั่นซะ สังกะสีนี่มันบ่บาดมือไวคือสังกะสีเหลื่อมนะ
แม่น มันสิแข็งกว่า
แข็งกว่า แล้วก็เวลาเฮาจับเฮาหยังมันก็ง่าย เวลาเฮาตัดอีหยังมันก็ละเอียดว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง ถือว่าเอื้อยจูลี่เพิ่นเลือกได้ดีพี่น้องเนาะ มันงามกว่าว่าซั่นซะ ไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้อง บ่ได้ย่องเอาได้นี่น้อยคำไพ
แม่น งามงามพี่น้อง บ่แม่นว่าตั้งย่องไหนตั้งงาม
งามแหละ
แม่น เดี๋ยวมาไกลนึกว่าฮ้านขายน้ำ น้ำกาแฟนุ่ม
คักคักคัก
ค่ะ กับพ่อน้องแพทย์ได้เลย กินได้ไหมน้ำแดงนะ อัน ไอ้คำไพ
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
จิกบ่พ่อลุง
พอที่
คักแล้วนี่เนาะ ก็ได้งานได้การเฮ็ดแบบนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ลูกหลานเข้ามาซอย
แม่น ยามวางเวียกเขามาไปที่ละ บวกนั่นก็เฮ็ดไป
ถ้าเที่ยวไปในเมืองก็แม่นว่ามันได้หลายกว่า มันน้ำมันรถเฮาเด้เนาะ
โอ้
ค่ากินค่าอยากเฮาอีก
นี่อยู่เพื่อหันเพื่อนี่ก็หมด นี่แหละ
สุดท้ายก็บ่ได้หยังคือเก่า แม่น บ่เฮาเฮ็ดแถวใกล้ถูกแม่ก็อย่ามัน
แม่น เฮาบ่ได้เปลืองน้ำมันรถ
แล้วอยู่ดอกเนาะ มื้ออื่นพอดีได้มากวดงานแล้วก็รับค่าช่างเลยมื้ออื่นเช้า มื้อแลงน่าจะได้เก็บงานอยู่ดอกข่อยว่า
เก็บ
เนาะ
บานอยู่วงประตู เป็นวงประตูไว้หมด
ปรับหมากสิบ เอ้า จับ
เอ้า หมากสิบ ปักหมากสิบ
เออ คัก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 บาดนี่ เฮ้ย มันคักแท้น้อนี่ สมมุติว่า FC เพิ่นว่าคือมืดแท้ บ่มืดเด้อพี่น้อง ป่องเอี้ยมมันสองอันเด้ อันเด้ เข้ามานะ
เห็นว่าจับก็จับได้ดี จับขึ้นอย่างนี้
ป่องเยี่ยมสองอัน กว้าง ป่องเยี่ยมก็ได้ ป่องเยี่ยมตัวนี้ก็กว้าง
เบิ่งเด้อ หัวเด้อ
บ่ว่าดอก บ่ได้ตลกก็อยากให้หัว ตลกแต่กูว่ากันอยากให้หัว บ่ได้แฮ่แฮ่แฮ่เลย แดงขาแดงนี่
คักเนาะ คักคักพี่น้อง อลังการงานสร้าง
บ่ได้อมเสาดอกพี่น้อง อมเสาแล้วมันก็เด้ง เสาตัวนี้นะอม เพราะว่าเสามันซื่อแน่ อมได้ ถ้าเสามันบ่อยากซื่อแล้วเฮาบ่อมได้
เบิ่งนัดออกมัน
นะพี่น้อง แต่ว่ามันก็พอดีแล้วซ่ำนี่
ทาสีเอา
ดิ ก็งามเลยเด้เนาะ
คันทาสีเบิดงามแล้ว
นั่นนั่นนั่น กว้าง ห้องครัวกว้างแฮง เบิดห้องนี่ก็กว้าง สาเหตุที่บ่อยากเอาตาหน่างมาใส่ทางหน้านะ เวลาลมฟ้าลมฝนมานะ เฮาก็ปิดไว้เลยนะพี่น้องเนาะ เฮาก็ปิดแล้วก็ล็อก เฮาสิไปใส่ เฮาอาบลงแล้วก็ล็อก คันเฮาอยากดังฟืนดังไฟ เฮาก็ไขขึ้นแล้วก็ค้ำไว้ มันสิสบายกว่า อีหยังมันก็สิเข้าบ่ได้เนาะ งูเงี้ยวเข้ากะปอมก็เข้าบ่ได้ว่าซั่นซะ ส่ำเฮือนมีป่องเยี่ยม เจ้าสิถ่ายมุมใดฮะ มัน ช่างเพิ่นก็ตัดได้ดี ตัดง่าย
ช่องปองทางนั้นใส่บ่นี่
ใช่
กันแมวขึ้นมาเนาะ
บ่
40,000อยู่เนาะ
แม่นปลายมันโล่งเลยคนก็ขึ้นบ่ได้ดอก
คนออกได้ดอก
ปลาให้มันระบายอากาศเนี่ยนะนั่นก็ บ่าวบอสแห้งอยากให้ป้าทางนี้พร้อมเราว่า <laughs> แต่ว่าบ่าวลีว่าบ่ป้าดอกมันหลายบ่อนป้าอยู่เนาะไอ้กำไพ
แม่น
พอดีแล้ว
สีสันงาม
อย่าเปิดเพลงป้าอ๊อดมาก่อน มันสิปิดติดลิขสิทธิ์ไม่หนังอื่นน่ะ คอยถ่ายคลิปมันติดลิขสิทธิ์ ใช้บักหล่าน้อยมันคือบ่กินน่ะนี่
คันห้องอะไรบ่ติดเนาะ
แม่น
คันห้องอะไร
ป้าอ๊อดร้องเพลงเป็นบ่
คือสบายนี่ บ่ติด
แม่น
เราห้องเป็นอยู่ ใช้ว่าสิบ่ถิ่มกันแล้ววะ
แม่นบ่
บ่ได้ถิ่มเนาะ
บ่ถิ่มดอก
บ่ได้ถิ่ม ลองเบิ่งจักเที่ยวแล้วมื้อนี้จักรยาน ตั้งเข้ามานะ เที่ยวแล้วมื้อนี้ บ่ได้ขี่นะป้าอ๊อดนี่นะ ไปจอดอยู่หม่องเก่า
มีเยอะไปซื้อน้ำตาลเลย
มื้อเช้านี่ขี่อยู่บ่
ป้าแต้วก็บ่ได้
บ่ได้แล้ว
อันนี้ป้าแต้วคือนั่งขึ้นจู
เออ ย่านลบ นั่งอยู่เบิ่งงามบ่เนาะ
มันบ่มีเด้อเพื่อนเดี๋ยวนี้นะ มันบ่มี
งามเลย
เงิน 300,000 ก็บ่มี เงินสด เอ้ย เงินโอนเลยก่อน
แล้วแล้วมื้อนี้
แล้วบ่มื้อนี้ปะ
แล้ว แล้ว ผมก่อนแล้วก็
ติดโควิดแล้วก็จบ
เฮ็ดประตูแล้วก็
ยังแต่ประตูแล้วก็ตั้งหัววิทย์เนาะ
เฮ็ดหยังกะหันอยู่
คันว่ามันนานแห้งแล้วแหละ มันกล้าเลยกล้ามันนั่น
โอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย เขาจะกินรถเรียบร้อยแล้วก็จะมา
งามแฮง งามแฮงพี่น้องเอ้ย
ให้ไปเลย เออ มาเลย เรียบร้อยนะ เอาไปเลย
ไม่หยอกกันนะพี่
มาให้ไปคนหนึ่งเด้อ แม่น สร้างก็ซื้อให้แล้วเด้อ สร้าง เออ
ว่านบ่ได้แอบมาบ่ได้ตอนเช้าแอบหมดแหละ
เก่งอีหลีเนาะ
เออ
บัดข่อยเฮ็ดเวียกข่อยสิมาจ้างนะเจ้าเด้อ
เฮ็ดเบี้ยยัง
เที่ยวเมื่อเนาะ
เดี๋ยวเอาก็ได้
มัน
เจ้าเฮ็ดยังเบาลิ
ไปบ่อนจอดรถยังวะ
บ่จอดรถ
มุงนี่นะตั้งเสาขึ้นแล้วก็ใส่ไม้แล้วก็มุง
เฮ็ดแบบ โอ้อาคารเล็กตรงเลยบ่แบบนี้ลบบ่
เดี๋ยวเฮ็ดแบบนี้แล้ว
เฮ็ดทำนี่มันก็บ่วิผลแล้วเว้าสิไว้รถยังนี่เนี่ยสิไว้รถจักรยานบ่นี่เนี่ย
ใส่สิไว้รีโววะ
เก่งได้ได้วิทย์ได้
บ่
ทำช่องห้องนี่
มันผลมาแล้วนี่เนี่ย
วิทย์แล้วสัตว์เนี่ยแต่ว่ามัน
บ่ว่าดอกสิเฮ็ดแบบนี้มันก็เข้าบ่ได้แล้วบัดนี้
น้อยโพด
บ่ข่อยว่ามุงไปแบบนี้นะเพราะว่ามันเฮือนข่อยมัน
เฮ็ดกว้างรถใด
ต่อออกเนาะสิใช้สามเสาอะนะใช้สามเสาแล้วต่อออกแบบกระเทิบนะ
เฮ็ด
เฮ็ดกระเทิบเฮ็ดกระเทิบแบบนี้แหละแต่ว่า
เฮ็ดเต็มเดินแล้วนะตุ
8 เมตร ระยะมันนะ
มันจะไว้หลายคันนะ
8 เมตรโอ้8 เมตรกว้างแล้วเปิดเมตร
8 เมตร
เพื่อรถเฮียบอสเด้รถเจ้าเด้
8คูณ 4เนาะ
8 คูณ 4ได้สองคันเลยดิ
รถเฮียบอสก็ให้เราเฮ็ด
บ่แล้วเฮ็
วางจอต่างหากแล้ว
ดวางเดียวรถใด
เอาผู้นั้นก็มีรถใหญ่คือกันวะ
เอาต่อไปมื้ออื่นนี่ว่าเพิ่นจะไปเอาไปเบิ่งชวนไปเบิ่งแต่ว่านี่เนาะ
ว่าไปทั่วที่ไปกับไฟเอ้ย้
รถถอรถไถเด
มีอยู่สี่คิงรถไถเนาะ
เนาะ รถไถเด้เอา
แต่ถ้าพ่อเพิ่นชื่อเพิ่น
รถไถรถ เฮียบอสนี่ห่วยว่าบ่ได้เด้ คนเฮามันความฝันมัน
อนาคตเนาะ
ความฝันมัน
ยิ่งใหญ่เด้อเนาะ
ยิ่งใหญ่มันต้องดื้อไปให้มันฮอดได้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
คันเฮ็ดได้เฮ็ดเลยต้องเฮ็ดเพื่อหลายคันเลย
แม่นแม่น
กระเทินได้เฮ็ดเลย
เออเห็ดเพื่อหมูเห็ดเพื่ออ้ายเพื่อน้องเลยแหละ
พอ
แม่นเพราะว่ามันบ้านก็ติดกันอยู่แล้วเพื่อนติดกันอยู่แล้วนะ
เออ
ค่อยใช้ไผน้ำกันใช้ใดน้ำกันเครื่องซักผ้าน้ำกันได้ค่อยกับแม่บอส
หน้านี่เฮ็ดน้ำกัน
แม่น
ชื่อว่าไปทางดี
เพื่อนหัวเดียวกันเด้ เฮาก็บ่ได้แยกดอก
ทางอ้ายน้องคิงกันปะ
แม่นอ้ายข่อยแท้ๆคิงๆ
โอ้
เจ้าถีบเจ้าหรือเราถีบเจ้า ถีบออกมา
เจ้าและถีบเบานี่และถีบเราออกก่อนเนาะ
ค่อยนะ
วันนี้เป็นน้องวะ
ค่อยนะ
เจ้าจะบ้าเต่าได้
มีอันนั้นมีอ้ายผู้หนึงขั้นแล้วจัง เกิดข่อยนะข่อยเป็นคนกลางผี
เออ
น้องกระต่ายอ้ายกระต่ายข่อยนะ
เออคนกลางผี
แม่น
อายุจักปีแหละเจ้า
ข่อยน่ะใกล้สิฮอด30ล่ะ
29 ครึ่ง
ยังละปีละใดนี่
จำของเฮาแล้วสินะ
จักว่าซ้ำกันบ่จัก
ดูสีกันอยู่
ทุกซี่แหละ
ทอดแต่ข่อยนำหน้าเจ้าอย่างหนึงข่อยได้ลูกข่อยนะ
กับมีเมียก่อนดิ
ได้ลูกก่อนเด้ไม่ว่าชนะแล้วนะคันได้ลูกกันเนาะไอ้คำไพ
บ่ได้แม่นเมียเจ้าผู้ใด
แม่น
แม่นบ่
เพิ่นอยากได้อยู่คิดนักนี่ฮะ คิดนักกันเอาเมียนี่
ต้องได้ลูกแท้ๆ
ไปเท่าไหร่ส่งชิญะเพิ่นว่า อย่าไปลิ่นไปเที่ยวไปตามใจเจ้าของบ่ได้ ย่านคืออัน บ่เทิดนี่
ยังบ่มีเงินแต่งเพิ่นเด้
ยังบ่มีเงินแต่งเพิ่น
ยังบ่มีเงินแต่งเพิ่นคันสมมุติเอาเมียก็ต้องได้แต่งเนาะยังบ่มีเงินเนาะ
อายุ แม่น
แม่นแล้วแนวมันแล้วนะ
ลูก ต้องหาเงินอย่างน้อยก็ได้จัก4-5 ล้านยังใครแน่
พอได้ขอเนาะ
พอห้องพอขออันนี้บ่มี มีก็เล็กๆน้อยๆดำยามหาก็ได้อยู่ดอกเงินดำลานดำได้ผัดซื้อข้าวซื้อน้ำเด้
แม่นค่าดองก็แพงเลยคุมื้อนี่เนาะ
มันบ่มีเงินโฮม โดยค่าดองกับมันก็แพง
คือค่อยนี่ไม่ขอดอก
คือป้าอ๊อดนี่บ่ได้ให้ขอให้มาอยู่นำเด้อละ
มันก็พ่อแม่ก็ยังถูกเด
จริงใจเรามาอยู่น้ำโลด
้
จริงใจแล้วให้มาอยู่นำเลยบ่ป้าอ๊อด
แม่น
สาธุ จริงใจแล้วให้มาอยู่นำโลดบ่ได้ให้
เจ้าจะหากินใส่กัน
เอาลูกเอาเมียคู่มือนี่ก็ได้ห้องได้คอได้แต่งได้แป้งเข้าข้างแน่ได้
ขอบ่ได้ให้แต่ง
แม่นแม่นแม่น
แม่นมาแล้วบ่
มัก จะสิตายก็บ่ได้แล้วเฮาพ่อแม่ยังบ่มี
แต่แพงทำขะดอง
แพงได้ขะดองบ้านเฮาเนาะ
<laughs>
แพงอ่ะแล้ว
ตั้งแต่ค่อยเอาเมียน่ะขะดองเท่าใด5 ล้าน ทองครึ่งบาท
แพงไม่ง่ายก็ดี
แพงนะ
เครื่องบาทก็ช่องสลึงเนาะ
แม่น
จะหันกะว่าแล้วเติบเนาะ
มาท้องเจ้าเองมาเลยพ่อแม่ชื่อให้
มีแต่ของข่อยเองหั้นแหล้ว
นั่น
ค่อยไปกรุงเทพตั้ง5-6 ปีได้ตะกี้
โอ้เจ้าก็เก็บเงินเก็บเองเนาะซื้อทองให้
แม่น
อันนี้เจ้าเพิ่นยังบ่มีเงินเก็บ
เราบ่ได้ไปกรุงเทพนะมัน
บ่ได้ไป
แต่กี้นะเขาไปกรุงเทพนะมันพอได้ได้เนาะ
แมน
ได้บ่
มันพอได้นะ
ได้ใช่บ่
คู่มือนี่ก็สิพอได้อยู่คู่มือนี่แต่ค่าแฮงแพง
เขาเก็บเดือนละ3-4-5 พันมันก็ได้
โดย
คณะไปโดนนะ
เขา น้องโทรมาบอกอยู่เขาว่างาน มื้อหนึ่ง300-400เขา400-500
คู่มือนี่แฮงได้เบาดีเพราะว่าค่าแรงมันสูง
แม่น การเขาไปแบบงานสวนงานอย่างน่ะการเขาอดทนน่ะได้เนาะมันได้เป็นงวดเนาะ
แมน งานโรงงานก็ได้อยู่
งาน เก็บหมังไม้บ่
แม่นไปเผาถั่วลอกทุเรียนให้เขาสวนนั่นสวนนี้
โอ้ แห้งหมักแล้วแบบน่ะ
ได้ได้เจ้าหนักแห้งได้ได้ฮะ
ได้
แห้งหมักแล้วไปเผาเนาะ
มันหึงมัน บ่แม่นเผาคือได้เฮ็ดเวียกความบ่
เฮ็ดเวียกบาง
แม่นมันหัก
เออก็เห็นนั่นแหละ
เงิน รายปีได้นะ
ไปบ่รอดดอกเจ้าพ่นหยอกพ่นยา
โอ้ยเจ้าท่าน
เงิน
ลาน
ได้เห็นเฮา
รายปี
ค่อยนะ
อาจารย์เลย
ลานค่อยเขาได้อยู่ได้ชาวสวนทุเรียนเพราะว่าเขาเฮ็ดเวียกนอกเอาเนาะ
ได้อยู่น้องข่อยก็อยู่สวนทุเรียนอยู่นครศรีธรรมราช
มันบ่รอด
2-3 ปีแล้ว
บักทุเรียนมันพ่นยาอยู่ตลอดต้องเก็บนั่นเก็บนี่
หมดแล้วหมู่คือรอดเถอะเนาะ
อืม
เขาต้องรอดแหละคันหมู่รอดเอา
รอดแล้วเฮา
คันเฮาอยู่หึงมันมีโอกาส
ได้อยู่เนาะ
อัน
ป่วยบ่
เป็นป่วยแม่นมีโอกาสติดยาติดหยังยาหลายใส่สารเคมีหลาย
นี่คือรายการ แม่ประกันนั่นก็บ่มาเลยกันอีแปรอัน อีแขกับอันผัวมันนะ
เราบ่เคยไปหาเงินจากเทื่อเนาะ
ไปสวนยาง ไปแผ่ยา ต้องพ่นอยู่ตลอดสีดพ่นสีดพ่นเกสรเกสรมัน
ค่าดอง5 ล้านคำครึ่งบาทแพงที่ยอด
แพงแล้วตะกี้
งัวตัวนึงอีกบ่
7 ปีแล้วเด้ตุเอา งัวบ่มีได้
โอ้ งัวบ่มี
มีเท่านั้นล่ะ
ตอนข่อยแห้งถือ
ไรเจ้าอ่ะ
แต่หันกับว่าแพงกูหมูนะ
เฮ้ยเอา
2 ล้าน 2 ล้านบ่ได้ยืนบ่ได้ 2 ล้าน คำครึ่งบาท งัวตัวหนึ่ง
ว่าอัน
และยื่นนั้น 700,000 กีบ
แล้ว
ยื่นมอบเขานะ
เงินบาทนี่
มื้อแต่ง
เงินบาทร้อยละ 10 บ่
ร้อยหนึ่ง
10,000 บ่ 10,000 บ่ หรือเท่าไหร่
118 นี่แหละ
ร้อยละ 18
แม่น
โอ้ ก็หลายเติบ
ประมาณนี้แหละ
หลายเติบเหมือนกันเนาะ
โอ้ 2 ล้านขายงัวตัวหนึ่งบ่ได้ได้เด้ ตอนนั้นนะ
ได้ดอก
แพงกว่าหมู่ หมู่มีแต่ล้านห้า ยื่นหาหมู่นะ
แต่กี้น่ะปันชิ้นกับปันเอาผู้ละ 100 ละได้เด้เนาะ
แม่น ผู้ละ 100 นี่ก็พอกิน
เดี๋ยวนี้เนาะ คันบ่ 500-600 บ่ได้พอแจ้ว
ครอบครัวใหญ่คือป้าแต๋วนี่พันพู้นแหละเนาะ
แม่น ถ้าข่อยก็พันบ่ได้ เฮากินเทื่อ
คำว่าครอบครัวน้อยนี่ 400-500 ก็พอกิน ครอบครัวใหญ่นี่
ไม่
ต้องซื้อหลาย
ว่าพื้นแต่กี้มัน
เอาแต่ปาก
หาเงินกันยากแน่เนาะ
หาเงินยาก
แต่ว่าราคาก็ถืก
แม่น เงิน 100,000 นี่ ซื้อแนวกินนี่ ได้เป็นกินมื้อสองมื้อพุ้นใด๋ คุมื้อนี่ 100,000 นี่ ได้แต่ชิ้นหมูโลหนึ่งคุมื้อนี่
ลูกเจ้าขอซื้อขนมก็เบิดแล้วตู้ มื้อหนึ่งน่ะ 100,000 น่ะ
แต่ละมื้อออกมานี่ มื้อละ 150,000 ยังบ่พอ พี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวจะโดนเลย หากะสิเริ่มอาย บ่มีฝาไงเนาะป้า ฝาไงยังป้าปิด
พอได้อยู่ แต่ว่าไปเนี่ย
มันลมพัด
ซื้อแต่ใบหลายกว่า
ก็มื้อนี่เนาะ
ใบต้มเด้
โอ้ย แน่นอนมันก็บ่ได้แล้ว
สิเปลี่ยนแปลงแล้วบัดนี้ สิเก็บโคม
สิเปลี่ยนแปลง
มันก็บ่ได้เมียหมู่เทื่อแล้วนั่นน่ะ
เปลี่ยนแปลงแล้วบัดนี้
ถ้าอยู่สุขภาพได้ สุขภาพดี
ยังจะแฟนมัน
โอ้ ยังหลายอยู่นะ เหลืออยู่
บ่ อันว่าตัวสีเขียวนะ
มีแต่สามสี่แผ่น
บ่เบาลิยังจะแผ่นตัวเขียวนะ
จักเบิ่งแล้ว
ได้หนึ่ง ยังมีประตูสองนี่ เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนตัวเขียวนี่
หลายแนวเฮ็ดอยู่เนาะ
เบิ่งก่อน ยังจะแผ่น บ่แม่นยังสองบ่อน
โอ้ หลายเลย
โอ้ หลาย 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 ยังหลายอยู่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ยังเจ็ดแผ่นอยู่ตัวนี่
คันยัง
เจ็ดแผ่นนี่
พอดี
ใส่นี่หนึ่ง ใส่นี่สอง เหลือห้า เหลือห้าแล้ว ตัวนั้น ใส่ประตูตัวนั้น
ข้างล่างก็สี่แผ่น
เออ พอดีเนาะ ไอ้คำไพ
เหลือแผ่นหนึ่ง
คันเหลือแผ่นหนึ่งแล้วช่ำบ่เหลือจักนิ
แม่นบ่ เจ็ด ห่อ 10 ผู้ใดอยู่นี่ฮะ
เอ้า ข่อยว่าเจ็ดเด้ ข่อยตามขนาด
จะนับดู
สอง เอา สอง สาม สี่ ห้า ไม่ พี่ก็มีเลย หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 ว่านี่
แสดงว่าต้องเหลือระดับอันห้าหกแผ่นเนาะ
14 บ่ได้เนี่ย เฉพาะนี่ 12 เนี่ย
ฮะ
โว้ย ฮ้อนแล้ว
เนาะ
หาจันแม่ป่าไม่เติบ
ของนี่พี่น้อง
เหลือก็ใครก็บ่พอพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาไล่ใช้สังกะสีเหลื่อมแล้ว บัดเฮามาเอาสังกะสีอันนี้มันกว้างกว่ากันเนาะ ก็โอเคแล้วพี่น้อง มันเหลือ คันเหลือละสี่ห้าแผ่นก็บ่หลายปานใด เพราะว่าเสาเฮาก็บ่ได้อมเด้ อมเป็นบางอัน เพื่อป่องหยอกป่องเยี่ยมก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่ำนี้ก็ได้ ที่โท อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวลี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยจูลี่หลายๆ เด้อ ที่ให้บ่าวลี่เป็นสะพานบุญให้เนาะ ดีใจที่งานสิแล้วแล้วพี่น้อง งานสิแล้วแล้ว แล้วก็ออกมาสวยงามในระดับหนึ่งพี่น้องเนาะ บ่ถึงขั้นว่าหรูหรากระด้อ แล้วมันก็บ่คืองานปูนแล้วพี่น้อง บ่คือเสาเหลี่ยมว่าซั่นซะต่อ แต่ว่ามันก็งาม บ่าวลี่ว่ามันถือว่าบ่ผิดหวังแล้วส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ โอเค ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ขาดแต่ผู้บ่าวเพิ่นว่า ขาดแต่ผู้บ่าวเพิ่นว่านะ
ขอเพียงแต่ว่าถือเลขกัน 16 ตื้อได้ป่ะเลข
โอเคพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง บาดนี้เด้อ สบายดี